สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งประตูน้ำ
ท่านผู้ชมยังคงติดตามชมรายการคนไทยขั้นเทพอยู่นะครับนี่เป็นตอนที่1และเรากำลังหาคณะที่จะเป็นตัวแทนของภาคกลางได้ติดตามชมกันไปผ่านไปแล้ว2คณะจะผ่านไปกี่คณะก็ตามแต่ภายในตอนนี้จะต้องได้5คณะเพื่อประชันกับภาคอื่นๆนะครับตอนนี้เราจะมาชมกันต่อของภาคกลางครับ
สวัสดีครับสวัสดี โอกาสหน้ามีเอาไว้ค่อยพบกันใหม่ ล้อเล่น ผมสวัสดี จริงๆสวัสดีผู้หญิง และผู้ชายสวัสดี ท่านประธานและกรรมการผู้ยิ่งใหญ่ สวัสดี น้องๆเด็กๆที่มีทั้งเล็กและใหญ่
อีกหนึ่งการแสดงที่มีผู้คนสนใจกันมาสมัครอย่างมากมาย นั่นก็คือการรำครับ
ชุย ชาย
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้หนูทางหนึ่ง นะครับเพราะว่าการแสดงมันจะต้อง ยิ่งใหญ่และหนักกว่านี้อีกขั้นหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาใจช่วยในครั้งต่อไปนะตั้งใจให้ดีๆกว่านี้อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อก้าวต่อไปลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าทำไปเต็มที่แล้ว ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสหนูจะมาเวทีนี้ใหม่แล้วทำให้ดีกว่าเดิม
ต่อไปเรามาชมคณะเด็กเพชรคิดศิลป์กับการเชิดหนังใหญ่ที่หาชมได้ยากกันเลยครับ ตามรอยหนังใหญ่แห่งเมืองเพชรบุรีกับคนเพชรรุ่นใหม่ตัวน้อยๆเหมือนชื่อแต่ทว่าใจของเขานั้นยิ่งใหญ่นะครับครูน้อยอภิเชษฐ์เทพคีรีครูผู้รักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมไทยผู้ตั้งปณิธานมุ่งมั่น ที่จะฟื้นฟูหนังใหญ่เมืองเพชร105 ปีแห่งวัดพระพลาชัยให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งด้วยการถ่ายทอดความเป็นไทยผ่านหนังใหญ่ที่ร่วมมือกันระหว่างครูกับเยาวชนถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณเพียงน้อยนิดแต่ด้วยใจอนุรักษ์ที่มีเกินร้อยพวกเขาได้ร่วมสร้างลวดลายหนังใหญ่ผ่านวัสดุชิ้นบางๆแต่แฝงไปด้วยความแข็งแรง อย่างเช่นกระดาษแข็งให้ดูวิจิตรงดงามได้ทั้งยังสร้างภาพเคลื่อนไหวผ่านลีลาการเชิดตัวหนังได้อย่างมีเรื่องราว
ใครจะคอยสืบสานใครจะคอยศึกษาใครจะคอยฝึกฝนใครจะคอยสงสัยใครจะคอยสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจ ศิลป์เอ่ยศิลปะ ศิลป์เอ่ยศิลปะ การงาน
ก็ ไม่ผ่านนะลูกนะโอกาสหน้าแล้วกันโอเคขอบคุณลูก
ก้นลึกใต้หัวใจของเราอะครับมันไม่ได้ชี้วัดว่าวันนี้เราจะต้องผ่านไปเพื่อฟ้าเงินล้านแต่สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือเราจะต้องพัฒนาจากหนังกระดาษที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของผมแล้วก็น้องๆ โดยที่ ยังไงก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณกับ เวทีนี้เนาะที่ให้เราได้มาพิสูจน์แล้ววันข้างหน้าตามไปดูที่เพชรบุรีนะครับ
โอ้ไม่ผ่าน
ครับ
ผมว่าไม่รู้เดี๋ยว อันการแสดงนี้เรียกว่าอะไรพี่
หนังใหญ่ครับการเชิดหนังใหญ่เด็กกลุ่มนี้มีความตั้งใจนะ
ครับ
ได้เห็นหนังใหญ่ไหม
เห็นตัวหนังที่เขามาใช้
เขา
ทำไมฮะ
ไม่ได้ใช้หนังแบบ
ไปซื้อมาอะไรไม่ใช่
หนังวัวหนังควายไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่หนังฉลูแล้วเขาใช้กระดาษแข็ง
กระดาษแข็ง
ทำเองเงี้ยเหรอ
ครับเด็กเขาตั้งใจที่อยากจะมาเขารักศิลปะจริง
คือหนังมันอาจจะถ้าเป็นหนังแผ่นขนาดนี้มันใช้ตังค์เยอะ
เยอะฮะ
เอากระดาษแข็งกระดาษลังเนี่ยนะ
ครับ
มาฉลุกันเองทำสีดำซะมันก็ดูสวยงามดี
คราวนี้การแสดงเขามันผมวันนั้น ก็คิดมากเหมือนกัน
ครับ
ก็ปรึกษากับทางครูมืด
ครับ
ครูมืดก็บอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ เพราะว่าเราไม่ได้เอาเขาแค่มาโชว์ เราจะเอาเขามาถล่มกับภาคอีสาน
ประชัน ครับไม่ได้ถล่มครับพี่ประชันครับพี่
ฮะ ประชัน
ครับ
ในผมเริ่มเน้นไปภาคอีสานแล้วนะเพราะเล่นผมไม่เยอะเล่นผมไม่เยอะ
<laughs>
ครับยินดีครับ ผมพูดอันนี้ถ้าจะเอามาแข่งกับอีสาน ผมเอาพิณเอาแคน เก็บไว้ก่อนปวงลางก็ไม่เอามาตี
ฮะ
ขอเอาแค่โหวตมาเป่าเครื่องเดียวแค่
โอ้โหแค่โหวตชนะแล้วเหรอ ปาด
โหวตตัวเดียวเท่านั้น กินขาด
รายการเราต้องมีโหวตด้วยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่โหวตแบบลงคะแนน
อ๋อไม่เกี่ยวฮะ
เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งชื่อโหวต
แล้วที่ไม่ให้ผ่านเพราะอะไรไหมเราต้องมาเจอกับภาคใต้
ฮะ
เป็นขั้นหนึ่งครับ
ต้องฝึกขึ้นไปอีกสักขั้นหนึ่งนั่นคือไม่ผ่านนะฮะไปดูต่อเลยครับยังอีกหลายทีมครับ
ต่อไปเรามาพบกับคณะกาสลอง พวกเขาจะเล่นได้ไพเราะแค่ไหนเชิญฟังกันได้เลยครับ
ผ่านครับขอบคุณครับได้ยินชัดเจนนะครับ
ครับ
ทางเหนือฮะอันนี้เก่งไหมฮะระนาด
อันนี้เก่งอันนี้เก่งอันนี้ยอมอันนี้ยอมฮะ
อันนี้ยอม
อันนี้ยอมแล้วมีการวิ่งสลับตีคือ ในแง่ของการโชว์เนี่ยผมว่าจังหวะต้องแม่นยำ
แล้วที่เขาตีกลับด้านนะครูเขาเรียกนอกรางใช่ไหมตีจากข้างนอกไม่ไปอยู่ข้างในรางแล้วตี
ครับจริงๆระนาดสมมติเราตั้งรางระนาดไว้นี้เราต้องตีตามผืนอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่อีกคนมาตีด้านนอก
กลับด้านหมดเลย
เขาฝืนธรรมชาตินะฮะผิดการเรียนเลย
อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะดูมา 3-4 ทีมนี้นะเริ่มดูศิลปะไทยสนุกขึ้นเรื่อยๆอ่ะตอนนี้พักสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าภาคกลางยังมีของดียังเป็นศิลปะพื้นบ้านที่เป็นสุดยอดอีกมากขนาดไหนสักครู่เดียวนะครับ
ช่วงรากไทยในใจคุณโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม รากไทยในใจคุณเรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะการแสดงครับหนึ่งในศิลปะการแสดงไทยที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือหมอลำเสียงขับลำที่ชาวอีสานร้องบทกลอนเป็นทำนองนั้นช่างไพเราะและก็สนุกสนานครับ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเสียงลำยังบ่สิ้นเสียงแค้นเฮายังดังมวลเอกลักษณ์คาลำมีแท้แต่อีสาน
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในอดีตหมอลำเคยเป็นที่นิยมสูงสุดถึงขนาดต้องออกประกาศห้ามเล่นหมอลำใครเล่นถือว่าฝ่าฝืนกฎบ้านเมืองเลยทีเดียวครับ ถ้าจะย้อนรอยกำเนิดหมอลำนั้นตามบันทึกของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์พบว่าหมอลำกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อใดไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดครับเพราะว่าไม่มีการบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแต่สันนิษฐานได้ว่าอาจเกิดจากการสวดอ้อนวอนผีฟ้าผีแถนและผีบรรพบุรุษตามความเชื่อดั้งเดิมเพื่อให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือเกิดจากการเกี่ยวพาราสีของหนุ่มสาวเนื่องในโอกาสงานรื่นเริงต่างๆครับหลังจากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ชาวอีสานก็นำกลวิธีการขับลำของหมอลำมาใช้ประกอบการเล่านิทานให้ลูกหลานฟังและก็ยังหาเครื่องดนตรีอย่างเช่นซุงซอปี่ หรือว่าแคนมาบรรเลงประกอบ ก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสการเล่านิทานให้สนุกสนานคึกครื้นมากขึ้น ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หมอลำกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวอีสานกันเลยทีเดียวล่ะครับ ความเจริญรุ่งเรืองของหมอลำไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น หมอลำยังถูกพัฒนาปรับเปลี่ยนวิธีการร้องและการลำให้เหมาะกับยุคสมัยเรื่อยมา และยังแพร่หลายเข้ามาในเขตภาคกลาง เป็นที่ติดอกติดใจของชาวบ้านร้านตลาด ใครๆก็พากันเรียกหาการแสดงของหมอลำ หรือที่คนภาคกลางเรียกกันว่าแอลลาวนั่นเองครับเรียกว่าคนไทยทั้งประเทศ ทั่วทุกหัวระแหง ต่างพากันหลงไหลในหมอลำ จนเป็นเหตุให้ศิลปะการแสดงอื่นของไทย ไม่ว่าจะเป็นละคร ฟ้อนรำ ปี่พาทย์มโหรี เสภา พานจะถูกละเลยหลงลืมเอา จึงเป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา ห้ามมิให้เล่นแอลลาว ประกาศห้ามมิให้เล่นแอวลาว การบัดนี้ชาวไทยทั้งปวงละทิ้งการเล่นสำหรับเมืองตัว พากันเล่นแต่ลาวแคนไปทุกหนทุกแห่ง การที่เป็นอย่างนี้ทรงพระราชดำริเห็นว่าไม่สู้งาม ไม่สู้ควร เล่นลาวแคน ขอให้งดเสีย เลิกเสีย สักปีหนึ่งสองปี ประกาศนี้ถ้ามีฟังยังขืนเล่นลาวแคนอยู่ จะเรียกภาษีให้แรง เพราะประกาศนี้การเล่นแอวลาวหรือหมอลำจึงกลายเป็นการแสดงที่ผิดกฎบ้านเมือง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนลักลอบเล่นหมอลำกันอยู่ทั่วไป โดยดัดแปลงวิธีการร้อง วิธีการเล่นให้แตกต่างกันออกไป เช่นนำซออู้มาใช้แทนแคน จนกลายเป็นแอลเคล้าซอ และก็ยังมีการพัฒนาและถ่ายทอดหมอลำกันต่อจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าหมอลำสามารถกลับมาเล่นได้โดยไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเมื่อใด จนถึงทุกวันนี้ หมอลำก็ได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทย กลายเป็นหนึ่งในรากไทยอย่างแท้จริง ได้ยินเสียงหมอลำเมื่อไหร่ หลายคนก็อดโยกตามไม่ได้ จริงไหมล่ะครับ